สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงาน เปิดพลังงานหน้าไพ่ แล้วแต่พลังงานของท่านใดที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าจะดึงดูดท่านใดเข้ามาเจอในพลังงานไพ่พลังงานหน้านี้ ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรง เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาดราม่าอะไรใดๆ ถือว่าเป็นดูเป็นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุก อย่าเอาไปดึงเป็นของตัวเองนะ แล้วเอาไปซีเรียสอะไร มาพานหมอพานชีวิตตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องดูให้มันเป็นเรื่องความบันเทิง มีบางส่วนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราต้องฉลาดแล้วรู้ทันในการที่เราดูไพ่ด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้เป็นพลังงานของใครไม่รู้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงใคร ถ้าคุณไม่ได้รอใคร ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าทรมาน ในความคิดถึงในครั้งนี้เลื่อนผ่านได้เลย พลังงานหน้าไพ่วันนี้ที่เราเปิดออกมา เราเปิดพลังงานไพ่ออกมา เราสัมผัสได้ว่า มันมีคนคิดถึงกันมากๆ มีแรงดึงดูด คิดถึงอ่ะ มันไม่สามารถจะเอาความรู้สึกนี้ออกไปจากใจได้เลย ทั้งรอ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากคุย คิดถึง คิดถึงมาก มากถึงมากที่สุดอะตอนเนี้ย พลังงานหน้าไพ่อะ ไม่คุณก็เขาละงานเนี้ย มีคนคิดถึงคุณมาก หรือตัวคุณนี่แหละคิดถึงเขาอะ โคตรที่จะคิดถึงเลยอะตอนเนี้ย คิดถึงมาก ไม่สามารถเอาความรู้สึกนี้ออกไปจากหัวสมองได้เลย นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้คิดถึงใครหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ได้รอใครด้วย แล้วก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครด้วยชิลมาก ชีวิตคือสบายมาก เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของคุณ เพราะพลังงานไพ่หน้านี้ มันเป็นพลังงานของความคิดถึงที่รุนแรงมากๆนะคะ เป็นพลังงานที่สื่อให้เราได้เห็นนะ ดูซิว่าพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ มันมีพลังงานแห่งความคิดถึง แห่งความเสียใจ คิดถึงมาก แล้วก็รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ในการเทกันไป ในการจบกันไป เห็นได้เลยว่าคิดเยอะฟุ้งซ่านค่ะ ถ้าคุณไม่ฟุ้งเขาฟุ้งนะคะ เป็นพลังงานที่มีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆ บางพลังงานอาจเป็นความรักที่มันไม่ได้ถูกต้องนะคะ เป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันนะ แต่บอกได้เลยว่าการห่างกันไปครั้งนี้ จบกันไปครั้งนี้ โคตรที่จะคิดถึงเลยเอาจริงๆ ถ้าส่องได้คือส่องอะค่ะ ตั้งอกตั้งใจในการส่องมาก คิดถึงมาก อยากคุยอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่มีระยะห่างกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว เทกันไปแล้วนี่แหละ แต่มันโคตรคิดถึงกันเลยอะพลังงานหน้าไพ่ตอนนี้พลังงานอาจจะนิ่งใส่กันไปนะคะ พวกคุณน่าที่จะรู้จักกันมานาน การนิ่งกันไปครั้งนี้นะ ต้องยอมรับว่าเป็นการนิ่งที่แบบไม่ได้ปล่อยวาง ยังมีความมั่นคงต่อกัน คนคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ บางพลังงานนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ถ้าเขายังโสด หมายถึงว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเขานั่นแหละ และการนิ่งกันไปครั้งนี้ ถ้าเขายังโสด หมายถึงว่าเขาคาดหวังที่จะมีความรักครั้งนี้สำเร็จไปกับคุณ ใช้ชีวิตไปกับคุณ สร้างความมั่นคงไปกับคุณ เอาง่ายๆ เขาไม่ได้ปล่อยวางความรู้สึกไปกับคุณ หรือตัวคุณนี่แหละที่คิดนะพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้มันจะนิ่งเงียบกันไปก็ตาม ทุกอย่างมันเป็นไปได้ยาก ถ้าสมมุติว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ต้องเช็คพลังงานด้วยนะว่ามันสลับกันไหม แต่ไม่ปล่อยวางกันนะ ผู้อ่านเห็นได้ถึงความถึงจะห่างกันถึงจะเงียบกันไป แต่คิดถึงกันมาก มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยนะคะ ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ เพราะการมีกันนะมันเป็นความสุขการเติมเต็ม มีความสุขมากในการเวลาที่มีกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันมีความรู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้บางพลังงานนะคะ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันก็เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ตอนนี้ แต่เวลาอยู่ด้วยกันนะมันโคตรแบบมีความสุขเลยอะมันเติมเต็มกันนะมันเป็นตัวของตัวเองนะคะ ตอนนี้เขาอยากเป็นอิสระมากในตอนนี้นะ เขาอยากเป็นอิสระ เขาอยากทำตามใจตัวเองนะคะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ ถ้าคุณปฏิเสธ คุณเลือกที่จะจบ เลือกที่จะปฏิเสธ เลือกที่จะไม่ไปต่อ เพราะรู้สึกว่าไม่อยากจะพยายามอีกต่อไปแล้ว อยู่ไปมันก็ไม่ได้ดั่งใจ มันน่าเบื่อ เลือกที่จะจบ พลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าพังทิ้งดีกว่า จบมันไปเลยดีกว่า อยู่ไปก็น่าเบื่อ ไม่ได้ดั่งใจ เรื่องมาก เรื่องเยอะ ไม่อยากจะลำบาก ไม่อยากจะเหนื่อยอะไรต่อไปแล้ว ขอเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าต้องยอมรับนะคะ ถ้าจบกันไปแล้วนะ ตอนนี้ถ้าคุณเลือกที่จะปฏิเสธความรักคุณขออยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าคุณจะรักยังไงก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะชัดเจนอะไรใด ๆ ได้ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวก็ได้ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าใครคนนั้นพยายามที่จะแอบวางแผนเข้ามาในชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะปฏิเสธก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะโอ้ไม่เอาแล้วฉันเบื่อ ฉันพยายามมามากแล้วต่อไปนี้ฉันจะไม่อะไร ฉันขออยู่คนเดียว คุณมีกำแพงอะตอนนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามคนคนนี้ไม่ยอมท้อถอย หวงคุณมาก ไม่ยอมปล่อยคุณไปเด็ดขาด มันมีพลังงานคน ที่กลุ้มกลิ่มอะมีความเจ้าชู้มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ หวงคุณมาก ไม่ยอมปล่อยคุณหรอก ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีกำแพง ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่สนใจ คุณนิ่ง คุณเมิน อ๋อไม่สนค่ะ เขาไม่ปล่อยคุณ ปล่อยไปได้ไงอะ ทั้งหวง ทั้งรัก ทั้งเสน่หา บางพลังงานน่ะ คุณเคย support เขาด้วย บางพลังงานนะคะ เขาอาจ support คุณหรือคุณอาจ support เขาก็ได้นะคะ พลังงาน เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาไม่ปล่อยคุณนะ เนี่ยค่ะ ถึงแม้คุณพยายามที่จะ move on ไปก็ตาม พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจตอนนี้คุณเหมือนกับอารมณ์คุณไม่ได้ใจดีแล้วอะ คุณไม่ได้มานั่งใจดีแล้ว คุณอยากให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มันสบายใจมีความสุข ไม่อยากอยู่ในจุดที่มันอึดอัดใจหาทางออกไม่ได้แบบนี้ คุณพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีความสุขในชีวิตของตัวเองนะคะ ดูซิว่า พลังงานของคุณจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นไปในรูปแบบไหน เชื่อว่า โชคชะตานะคะ ก็พยายามที่จะให้คนคนนี้เหมือนไม่ยอม เพราะคุณคือสิ่งที่ดี คุณคือคนที่เติมเต็ม คุณคือคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเขา ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะนิ่ง จะเงียบกันไป จะไม่อะไรก็ตาม คุณจะถอดใจไปแล้ว แต่เขาก็รู้ใจเขาว่า เขาต้องการคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาปรารถนาในตัวคุณ ถึงแม้ว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนอะไรคุณได้ แต่เขาก็อยากจะดูแลคุณไง เขารู้ใจตัวเขาเองมากๆว่าตอนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ เขาเฝ้ารอคอย เฝ้ารอคอยที่จะเดินทางมาหาคุณ เฝ้ารอคอยให้คุณเปิดใจกับเขา ตอนนี้คุณเงียบคุณเมินใส่เขา ยิ่งคุณปฏิเสธ คนคนนี้ยิ่งมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ ยิ่งต้องการคุณ ยิ่งอยากเข้าหาคุณ ยิ่งคุณเขาเรียกว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอ ยิ่งหนีเขายิ่งอยากเป็นเจ้าของคุณ พลังงานหน้าไพ่นะคะ คุณมีเสน่ห์อ่ะ ก็คุณมีเสน่ห์อ่ะ <laughs> ตอนนี้คุณเหมือนอยู่ได้อ่ะไม่ คือคุณน่าที่จะเสียความรู้สึกกับความรักครั้งนี้มามากแล้ว คุณอดทนมามากแล้ว ความรักเป็นพลังงานที่เขามีเจ้าของ ชัดนะคะ บางพลังงานนะชัดมากเลยนะคะ เป็นความรักที่แอบคบแอบคุย ไม่มีความชัดเจนอะไรหรือเขาไปดึงคนอื่นเข้ามาก็ได้บางพลังงานนะคะ ดูซิว่าบทสรุปพลังงานของคุณในตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ บทสรุปพลังงานของคุณ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้จะเป็นยังไง ต้องยอมรับว่าพลังงานหน้านี้คลิปนี้มีคนคลั่งรักแล้วคิดถึงคุณจริงๆ ไม่ว่าคุณหรือเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงกันหนักมากเลยนะคะ ดูซิว่าพลังงานบทสรุปของพวกคุณ ตอนนี้ก็ได้แต่รอใจเย็นค่ะ ตัวคุณเองก็เลือกที่จะนิ่งอ้าว พลังงานไพ่ <laughs> ออกมาเอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ มันซ้อนกันมาค่ะ คุณตอนนี้ สัมผัสได้ถึงความคิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆ ระวังร่างกายด้วยนะคะ ระวังจะไม่สบายนะ ความคิดถึงครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณดูหมดเรี่ยวแรง รู้สึกไม่สบาย รู้สึกเป็นกังวลใจ ระวังด้านอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะ ระวังไมเกรนด้วยนะ มันเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ตอนนี้ นิ่งนิ่งมาก ถึงแม้อยากจะเคลียร์อยากจะคุยยังไงก็รู้สึกว่า มันจะมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้าใครคนนั้นเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย เขาเหมือนกับพลังงานเขาต้องไปอยู่กับ คนในครอบครัวเขานะคะ เขาต้องเลือกไปอยู่ในกับครอบครัวของเขา แต่ถ้าตัวคุณเองตอนนี้ พลังงานของคุณ คุณเฝ้ารอคอยใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มาเติมเต็มคุณ มาเป็นเนื้อคู่คุณ มาทำให้คุณมีความสุขเป็นรักแท้ของคุณ พลังงานของคุณตอนนี้คุณต้องนิ่งเงียบ เคลียร์อารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะคะ ให้คุณอยู่นิ่งๆนะ สถานการณ์ตอนนี้คือจะนิ่งมาก เพื่อรอเวลาคนที่ใช่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาก็ถ้าเขามีเจ้าของเขาก็อยู่กับครอบครัวของเขานะคะ พลังงานสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ พลังงาน คนทางไกลจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ คนที่คุณรอคอยคนที่อยู่ห่างไกล เขาจะกลับมาดูแลคุณ จะกลับมาเหมือนกับ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ คนคนนี้มีหน้าที่การงานที่ดี มีความเป็นผู้นำ บางพลังงานเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ คนทางไกลนะคะ แต่ผู้อ่านก็มองว่าระวังด้วยนะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิต มันจะทำให้คุณเหนื่อยนะคะ ยังไงคุณก็ต้องระวังในเรื่องความรักด้วย พลังงานหน้าไพ่นะคะ เชื่อว่าตัวของคุณเอง น่าที่จะ อยู่กับตัวเอง กับเพื่อน กับคนที่คุณรัก คุณพยายามที่จะหันหลังให้กับอะไรที่มันไม่ใช่ นะคะ รู้สึกว่ามันเหนื่อย ต่อให้คุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะดีนะ แต่พอคบไปมันก็ไม่ใช่ คุณต้องการความรักที่มันเป็นความรักที่จริงใจ ความรักที่ปรารถนาดี เพราะฉะนั้นคุณยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ คุณก็พยายามจะเปิดใจนะ แต่ผู้อ่านมองว่า มันก็ยัง move on ไม่ได้จากคนเก่าๆอยู่ดีนะคะ มันจะมีการนิ่งเกิดขึ้น อยู่กับตัวเอง เลือกที่จะจบกับปัญหา นะคะ แล้วก็เอาชนะใจตัวเอง โดยการไปข้างหน้า พลังงานก็คือจบค่ะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หันหลังให้กับความเจ็บปวด เพื่อไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ตัวคุณเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ความรักถ้าไม่ใช่ มองว่า คุณตัดทิ้งค่ะ เพราะถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว มองว่าคุณขออยู่เงียบๆ ขอจบ ต่อให้จะรักมากแค่ไหน คุณขอทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือเขานั่นแหละก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่บทสรุปคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ คุณจะปฏิเสธความรักถึงแม้เขาจะพยายามเข้ามาง้อ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขามาก คุณจะรักเขามากยังไงก็ตาม ตอนนี้คุณรู้เลยว่าคุณต้องมีระยะห่าง แล้วก็มีกำแพง มันเป็นความรักที่ต้องระมัดระวังตัว มันจะมีผลกระทบกับชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณยังดันทุลังไป เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณเห็นได้เลยว่าคุณจะปฏิเสธ แล้วก็เลือกที่จะพังความรักนี้ทิ้ง คุณคิดและไตร่ตรองพิจารณามาเป็นอย่างดี ตรึกตรองใคร่ครวญตกตะกอนแล้วว่า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณคาดหวังความรักที่มันจะ ชัดเจนแล้วพยายามที่จะมาเติมเต็มคุณทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เขาก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว คนของเขาไม่ผิดนะคะ เขาก็เลือกทำเลือกครอบครัว ทั้งๆที่เขาก็รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก แต่เขาก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องและตัวคุณเองก็เช่นกัน พลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สมหวังแต่ผู้อ่านก็เชื่อว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาดเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากๆแล้วเป็นคนที่พลาวมากๆคุณรู้ค่ะคุณรู้หมดแหละว่าอะไรคืออะไรเพียงแต่ว่าความรู้สึกบางครั้งมันก็เนาะเรื่องหัวใจมันก็รู้สึกว่ามันบอบบาง <laughs> มันอ่อนโยนเกินกว่าที่จะบอกว่า ก็รู้หมดแหละว่าถูกผิดคืออะไรอะเนาะแต่ว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจก็คือพังความรักนี้ทิ้งไปเลือกที่จะปฏิเสธเลือกที่จะมีกำแพงเลือกที่จะมีระยะห่างถึงแม้ว่าเขาจะพยายามมากที่จะเข้ามายังไงก็ตามนะคะไม่ทราบว่าตรงกับพลังงานของท่านใดไหมยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ